วันนี้จะทำต้มยำไก่บ้านนะคะ นี่ค่ะเครื่องปรุงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเครื่องปรุงทั้งหมด ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ไก่นะคะ น้ำเดือดก็ใส่ไก่นะ ก็ใส่เกลือลงไปนะ แล้วก็ต้มจนกว่าไก่จะเปื่อยนะ เราก็มาปรุงกันนะคะ ใส่ผงวิเศษลงไป ก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำตาลลงไปนะ ก็ใส่มะนาวลงไป แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ มะเขือเทศนะ ใส่พริกสดที่เราตำหยาบลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมเปรย์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำไก่บ้าน นี่ค่ะ ต้มยำไก่บ้านนะคะ